สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นกับหมา นั่นไงหมา หมาน้อยเป็นหมากระเป๋า
สวัสดีค่ะ
ไหนดูท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าหมูปิ้ง หนูเป็นหมาที่น่ารักที่สุดในบ้านหลังนี้ แหม น่ารักตาย น่ารักมาก กัดด้วยเจ็บนะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย ไหนหนูขอดูหน้าท่านผู้ชมไม่แต่หนูมาไม่เห็นหน้ามันอยู่ในกล้องอะ หนูมาไม่เห็นนะหนูจะกัดอะใครทำร้ายหนูหนูจะกัดมัน หมูปิ้งเจ็บนะ หมูปิ้งเจ็บนะ ไม่เอาอะมันจะเล่นไอศครีมมันจะกัดมันไอศครีม ก็ไม่เอามันจะกัดมันเล่ม หมูปิ้งเจ็บนะ ไม่เอาหนูจะกัดหนูจะกัด ก็บ๊ายบายค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย บ๊ายบาย